นี่ครับ player บอร์ดครับเราจั่วแล้วมาครับผมเราจั่วแล้วมาครับเรา banker 7แต้มครับผมเข้าไปแล้วครับ3ไม้ติดนะครับด้วยเงิน 2,000 กลายเป็นเงิน 16,000 นะครับเพราะสูตรตัวนี้เลยครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมและสูตรของเว็บบาคาร่า1988นะครับผมที่มาให้เราเล่นถึง 2 แบบเลยนะครับ 2 แบบนี้ก็คือมี SA Gaming และ Sexy Baccarat นะครับผมไม่มีเว็บไหนสามารถทำได้แบบเขานะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปนำเล่นให้ดูที่ Sexy Baccarat นะครับผมเข้ามาแล้วนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้และทุกคนอาจสงสัยว่าตรงนี้คืออะไรนะครับตรงนี้นะครับเว็บเขาเนี่ยได้รวบรวมสูตรมาให้เราถึง 4 สูตร 4 เซียนเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูอันนี้เป็นสูตรบูธบาคาร่านะครับผมนี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้สวยงามมากอันนี้เป็นสูตรเกรดนะครับผมเป็นแว่นแว่นแบบนี้นะครับส่วนอันนี้เป็นเป่าเป่านะครับผมนี่ครับหน้าตาเป็นไพ่ตอกแตกนะครับผมหน้าตาเป็นโจนะครับผมนี่นะครับสวยงามมากแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่สูตรเกรดนะครับผมนี่ครับขออนุญาตขยายให้เห็นชัดๆนะครับทุกคนอาจจะงงว่าเนี่ยตรงนี้คืออะไรนะครับตรงนี้คือเปอร์เซ็นต์บอกว่าห้องนี้ชนะมาแล้วกี่เปอร์เซ็นต์อย่างห้อง5นะครับอัตราชนะ 100% เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับผมนี่ครับเข้ามาแล้วนะครับผมหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นไงครับผมสวยงามมากนะครับและห้องนี้นะครับชนะมาแล้วนะครับผม 100% และ ผมบอกเลยว่าดูง่ายมากสูตรสวยงามมากนะครับนี่ครับผมขยายให้เห็นชัดๆเลยครับผมนี่ครับตรงนี้บอกให้ลงไปที่ player นะครับและมีกราฟบอกทุกอย่างนะครับผมว่าอะไรออกไปแล้วบ้างเราไม่ต้องจดสูตรมือใหม่สามารถใช้งานสูตรตัวนี้ได้สบายๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าสูตรตัวนี้เหมาะแก่การมีไว้ครอบครองนะครับผมมีโทรศัพท์เครื่องเดียวสามารถใช้งานได้เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปนำเล่นให้ดูนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดสูตรในโทรศัพท์และเล่นใน iPad ให้ดูเลยนะครับผม
มาผมจะพาไปนำเล่นให้ดูที่ห้อง 5 นะครับผมเข้ามาแล้วนะครับนี่ครับห้อง 5 อัตราชนะ 100% ตอนนี้สูตรบอกให้เราลงไปที่ banker นะครับผมจะลงไปที่ banker ตามสูตรบอกเลยครับผมเป็นจำนวนเงิน 2,000 บาทนะครับหมายแรกนะครับเราลงไปแล้ว 2,000 บาทเรามาดูกันว่าบาคาร่า1988 ในสูตรเกรดเนี่ยเขาสามารถเจาะระบบของเซ็กซี่บาคาร่าได้ดีจริงๆหรือเปล่านะครับแต่ผมบอกเลยว่าการันตีสูตรตัวนี้จากทั่วโลกแน่นอนว่าเจาะได้ดีเปิดมาครับ player เท่าไหร่ครับ player เปิดมา3แต้มครับ banker เราจั่ว10เข้ามาครับ player 3แต้มเห็นไหมครับผม banker เราเท่าไหร่ครับดูครับเปิดไพ่มาครับนี่ครับ player เรา player ปอก8ครับ banker ปอก9ครับผมเห็นไหมครับเราปอก9เข้าไปแล้วครับแต้มเดียวเป็นไงครับการคำนวณสูตรของเขาเข้าไปแล้วนะครับผมเห็นไหมครับได้มาแล้วครับเป็น 4,000 บาทนะครับดูจากจำนวนเงินข้างล่างเลยนะครับผมอ่ะต่อไปไม้ที่2เดี๋ยวผมจะพานำเล่นให้ดูนะครับผมตอนนี้สูตรบอกให้เราลงไปที่ banker อีกเดี๋ยวผมจะลงไปที่ banker 4,000 บาทนะครับผมดูกันว่าไม้ที่2จะเข้าไหมสำหรับคนที่กำลังมองหาสูตรในการตัวช่วยในการเล่นบาคาร่าผมบอกเลยว่าสูตรตัวนี้นะครับดีมากและเยี่ยมยอดจริงๆนะครับผมในการเจาะระบบของเขาเขาเก็บสถิติตั้งแต่ตาแรกจนถึงตาปัจจุบันแบบ real time นะครับผมมีบอกหมดนะครับว่าอะไรยังไงนะครับผมดูตรงนี้เลยครับเปิดมา player เท่าไหร่ครับลุ้นกันครับ player เท่าไหร่ครับเปิดมา
นี่ครับ player 1แต้มครับ banker เราป๊อกไปเลยครับป๊อกเห็นไหมครับผมป๊อก9จริงๆครับไม้ที่2นะครับเข้าไปแล้วครับไม้ที่2นะครับผมไม้ที่2นะต่อไปครับเรามาดูกันไม้ที่3เลยดีกว่าผมจะพาทำให้ดูนะครับว่าเงิน 2,000 บาทเนี่ยกลายเป็นเงินหลักหมื่นภายในไม่กี่นาทีมันเป็นยังไงตอนนี้สูตรบอกให้ลงไปที่ banker อีกครับเดี๋ยวผมจะลงไปที่ banker เลยนะครับเป็นจำนวนเงิน 8,000 บาทนะครับผมลงไปแล้วนะครับ 8,000 ดูเลยนะครับว่าไม้ที่3จะเข้าไหมนะครับถ้าสูตรไม่ดีจริงเนี่ยผมไม่กล้าลงทบเล่นไม้ต่อไม้ขนาดนี้นะครับผมไม้นี้ผมลงไปเลย 8,000 นะครับผมมั่นใจตัวสูตรตัวนี้แน่นอนเพราะว่าเขาพาผมจับเงินหมื่นหลายหลายหมื่นมาแล้วนะครับเพราะสูตรตัวนี้เปิดไพ่ครับ player เท่าไหร่ครับ นี่ครับเปิดออกมา player บอร์ดครับ banker เราเท่าไหร่ครับ นี่ครับเปิดออกมาครับ banker เราบอร์ดเหมือนกันนะครับ player บอร์ดเต็มๆครับเราจั่วแล้วครับมานี่ครับผมเสมอนะครับไม่เป็นไรนะครับไม้ที่3เสมอไม่เป็นไรนะครับผมเพราะเสมอเนี่ยไม่ได้ไม่เสียนะครับดีแล้วนะครับผมเพราะสูตรเขาจะบอกแค่ว่า banker กับ player เท่านั้นขอเอียงให้เพื่อนๆเห็นชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับเรามาดูกันว่าไม้ที่4ละกันเนาะเพราะว่าไม้ที่แรกไม้เมื่อกี้มันไม่ได้ไม่เสียนะครับตอนนี้ผมจะลงไปเลย 8,000 บาทที่ banker ตามสูตรบอกอีกเหมือนกันเรามาดูกันว่าไม้ที่4เนี่ยจะเข้ามานะครับการที่สูตรบอกให้เรา ลงแค่ banker กับ player เนี่ยมันเป็นการคำนวณผลของสูตรเขานะครับผมเขาไม่มีให้เราลงเสมอนะครับอันนี้เพื่อนๆต้องเข้าใจด้วยนะครับผมเปิดมาครับ player เท่าไหร่ครับ banker เท่าไหร่ครับดูครับ นี่ครับ player เปิดมาหน้า5นะครับ banker เราเปิดมาเท่าไหร่ครับ banker เราเปิดตัวแจ็คมาครับผมอ่ะเปิดมาครับดูครับนี่ครับเท่าไหร่ครับ อ่ะ banker บอร์ดครับผมเราจั่วอะไรเข้ามาครับนี่ครับเห็นไหมครับผม7แต้มได้เงินแล้วครับจากเงิน 2,000 นะครับผมกลายเป็นเงิน 16,000นะครับดูครับ banker ครับตามสูตรบอกเลยนะครับผมนี่ครับเท่ากับไม้นี้ไม้ที่3นะครับสูตรตัวนี้ดีที่สุดในตอนนี้แน่นอนนะครับมี8ห้องเหมือนกับ Sexy Baccarat ทุกอย่างนะครับผมให้สูตรตัวนี้เลยใครที่สนใจสูตรตัวนี้นะครับ add ไลน์ที่ผมขึ้นมาข้างล่างนี้ได้เลยครับผมบอกเลยว่าคุณจะมีเงินมากกว่า 10,000 แน่นอนถ้าคุณมีสูตรตัวนี้อยู่คู่ควรวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเห็นไหมครับ 16,000 นะครับ 2,000 วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ